สวัสดีค่ะ วันนี้เราอยู่กันที่พระธาตุกลางน้ำหรือพระธาตุหล้าหนองนะคะ อยู่ที่จังหวัดหนองคายค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นจุดให้บริการตอนขึ้นเรือนะคะ เราสามารถลงเรือแล้วก็เหมาได้เลยราคา สองร้อย บาท แล้วเขาก็จะมีพานใส่ผ้ากับดอกไม้ พานละ หนึ่งร้อย บาทนะคะ และทุกคนจะต้องใส่ชูชีพเพื่อความปลอดภัยด้วย ตลอดทางเราก็สามารถชมวิวแม่น้ำโขงนะคะ ซึ่งเย็นมากๆ แล้วก็เชี่ยวมากๆ ก็ดีแล้วค่ะที่เราทุกคนใส่ชูชีพกัน ก็เดี๋ยวตอนนี้ใกล้จะถึงบริเวณองค์พระธาตุแล้วนะคะ ก็จะมีเรือเข้ามาอยู่หลายลำอยู่นะ เดี๋ยวทางคุณลุงเขาก็จะขับเรือเข้าไปใกล้ๆองค์พระธาตุนะคะ
ก็ดีนะเหมาทีเดียวเลยสองร้อย
เราก็สามารถเดินเข้าไป อ่า พันผ้าขององค์พระธาตุได้เลย ก็ทุกคนก็ใช้ความระมัดระวังนิดนึง นี่ขนาดพระธาตุอยู่กลางน้ำมานานแล้วนะคะ ก็ยังคงงดงามเหมือนเดิมเลยค่ะ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นพระธาตุจำลองที่เขาสร้างจำลองพระธาตุกลางน้ำหรือพระธาตุหล้าหนองที่ชาวบ้านเรียกกันนะคะ เดี๋ยวจบจากหนองคายนะคะ โอจะพาเพื่อนๆไปที่จังหวัดบึงกาฬค่ะ วันนี้โอจะพาเพื่อนๆไปกราบสักการะปู่อือลือที่เกาะดอนโพ บึงโขงหลงนั่นเอง ตรงนี้เป็นจุดขึ้นเรือนะคะ ถ้าโอจำไม่ผิดน่าจะคนละ ห้าสิบ บาท หรือถ้าเพื่อนๆสนใจท่าเรืออื่นก็ได้นะคะ มีให้บริการเยอะมากๆ นี่เรากำลังจะมุ่งหน้าไปที่เกาะดอนโพนะคะซึ่งบรรยากาศก็คือเย็นสบาย ก็น้องๆจะชอบมากๆนะคะ เพราะมีนกแล้วก็มีปลาให้เห็นกันตลอดทางเลย แล้วก็
ฟ้าคุณย่าย่า
มีคนเข้ามาค่อนข้างที่จะเยอะนะคะ เพราะมีเรือหลายลำสวนกันไปสวนกันมา
อ่าดูนกมีนก
ตอนนี้โอกำลังมุ่งหน้าไปที่เกาะดอนโพค่ะ อยู่กลางบึงโขงหลงเนาะ เป็นวังพญานาคที่มีท่านปู่อือลือนะคะ ปกครองอยู่ อันนี้เป็นความเชื่อนะคะแล้วก็เดี๋ยวเราจะพาเพื่อนๆขึ้นไปดูกันว่าบริเวณเกาะดอนโพอ่ะมีอะไรบ้าง แต่สายมูโอบอกเลยนะคะว่าต้องมา เพราะที่นี่ศักดิ์สิทธิ์จริงๆค่ะ ก็ถึงเกาะแล้วนะคะ เดี๋ยวโอจะพาเพื่อนๆลงไปดูกันเนาะ บริเวณทางขึ้นก็จะเป็นไม้แบบนี้ค่ะ แล้วก็เดินต่อไปก็จะเป็นดินทรายให้เราสามารถเดินเป็นเส้นทางเข้าเกาะได้เลย
อ่าเดินไป
ที่นี่เป็นเขตอนุรักษ์นะคะ เพราะฉะนั้นเราเลยไม่ค่อยเห็นใครจับสัตว์น้ำสักเท่าไหร่
นี่ไงเขาเป็น
ตลอดทางนะคะก็จะมีประชาชนนี่ขึ้นมากันอีกเยอะเลยนะคะ
อุทยานจริงด้วย
ข้างหลังโอ เวลาเปิดเกาะปิดเกาะนะคะ ก็หกโมงครึ่งถึงห้าโมงครึ่ง ตลอดทางนะคะ ก็จะเป็นป่าอยู่รอบเกาะเลย ตรงนี้จะเป็นจุดที่ต้องลงทะเบียนก็คือเขียนชื่อเบอร์โทรศัพท์แค่นั้นค่ะแล้วก็จ่ายค่าเข้า
ฮะ ไม่ต้องเก็บ
เด็ก ยี่สิบ ค่ะ ผู้ใหญ่ สามสิบบาท
มาลูก
ก็หลังจากจ่ายค่าผ่านทางเรียบร้อยนะคะ ก็เดินเข้ามาด้านใน
อืม นี่ดู
ซ้ายมือของโอนะคะจะเป็นปรำพิธีที่เอาไว้สำหรับแก้บนเนาะ
คนบวงสรวงเต็มเลย
ถ้าเพื่อนๆคนไหนขอแล้วสำเร็จก็สามารถโทรมาสั่งจอง เขาจะมีจัดเซตแบบนี้ไว้ให้เลย เรามาแค่ตัวกับใจก็พอค่ะ
แบบไว้เออ
โอเดินมาถึงกลางเกาะแล้วนะคะ ก็จะเป็นที่ประดิษฐานของปู่อือลือเนาะ เราสามารถวางพานจุดธูปตรงบริเวณนี้ได้เลย โอก็พยายามจะเก็บภาพบรรยากาศมาให้เพื่อนได้ดูกันเยอะๆนะคะ ก็ถ้าคนไหนนะคะ ไม่ได้มีโอกาสมาก็เนี่ยตั้งจิตตั้งใจเลย อธิษฐานผ่านคลิปโอเลยนะคะ ว่าถ้าสำเร็จยังไงอ่ะเพื่อนๆก็มาแก้บนกันเนาะ ก็ด้านหลังก็จะมีเอ่อคุณลุงใส่ชุดขาวคอยนำสวดให้นะคะ ถ้าใครไม่รู้ว่าจะต้องทำยังไงบ้างเดี๋ยวเราก็เตรียมตัวกลับขึ้นฝั่งกันเนาะ ก็นั่งเรือลำเดิมกันค่ะ ก็ออกมาจากเกาะดอนโพนะคะ เราก็ขับตรงเข้ามาที่อำเภอเมืองบึงโขงหลงเลยค่ะ ซึ่งจะมีศาลปู่อือลือนะคะ ไว้ให้เรากราบสักการะกัน ก็เดี๋ยวหลังจากกราบสักการะปู่เสร็จเรียบร้อย ก็ไปหาอะไรทานกันดีกว่า เราเลยมาที่หาดคำสมบูรณ์นะคะ เป็นหาดที่มีลักษณะคล้ายทะเลเลยค่ะ มีร้านอาหาร มีกิจกรรมที่เราสามารถทำได้ที่ทะเลเหมือนกันเลยนะคะ แต่จริงๆเราอยู่ที่บึงโขงหลงนั่นเอง ดูบรรยากาศนะคะ เด็กๆจะสนุกมากๆเลย ถึงแม้ว่าจะมีหินค่อนข้างเยอะนะคะ แต่ก็น้ำใสใช้ได้เลยค่ะ น้องๆนี่เล่นกันไม่ยอมขึ้นเลยค่ะ แล้วก็กิจกรรมที่โอเห็นเยอะมากเลยนะคะ ก็จะเป็นเหมือน บานาน่าโบ๊ทอะค่ะ แล้วก็จะเป็นเจ็ตสกี นี่ริมหาดนี่คนนั่งกันเต็มเลยนะคะ วันนี้โอก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ ปิดไปด้วยหาดคำสมบูรณ์ค่ะ ก็ถ้าเพื่อนๆชอบอย่าลืมกดติดตามกด ซับสไครบ์ แล้วมาลุ้นกันนะคะ ว่าคลิปหน้าโอจะไปที่ไหนกัน อย่าลืมติดตามกันนะ